สวัสดีค่ะหวยลาวพัฒนาค่ะ ของเรามีสูตรหนึ่งแล้วต้องมีสูตรสองด้วยพี่น้อง ถ้าลงสูตรเดียว มันก็ยังไม่ครบเพราะว่าสูตรของเรามีสองสูตรพี่น้อง ฟังคำเตือนทางช่องก่อนค่ะคำเตือนทางทางช่องพารวยคำปิ่นพารวยลงไว้ให้เพื่อเป็นแนวทางด้วยพี่น้องเด้อ บ่รู้ว่าหวยเลขมันสิออกตัวใดเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อแค่เลื่อนผ่านเท่านั้นล่ะ เอาหน้าใดพี่น้องมันจังสิบ่ ปากกานี่บ่เป็นท่านะพี่น้องเนาะได้หน้าเดียว ได้หน้าเดียว หน้าซองนี่เป็นอันนั้นเลยบ่ได้เลย มันสอด นะ ยี่สิบแปด เด่น เด่นเด่นเด่นมันคนละส่วนมันก็ต้องเด่นคนละตัวเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งติดห้าสามติดเจ็ด บางงวดมันก็เข้าบางงวดมันก็ไม่เข้าเด้อพี่น้องเอ้ย เข้าสองสี่งวดบางยานี่ก็มาเข้าแต่เด่น เข้าที่จริงมันสูตรที่สองมันเข้าอยู่ดอกพี่น้องแต่บ่ได้ลงซื้อมันเข้าสองแปด นี่เด้ สองแปดนี่เด้ นี่พี่น้องว่าสองแปดปะ นี่สองแปด เอามาเบิ่งงวดนี่แบบนี้พี่น้อง สองสูตรนี่ต้องมีสูตรใดสูตรหนึ่งเข่าละเลือกเอาเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าลงแนวทางค่ะ สองหกสองเจ็ด สองศูนย์สองสามคือว่ามี สองสี่หกเจ็ด สองสาม สองหก สองเจ็ด สองแปด โอ้สองแปดบ่มีเว้ย สองแปดบ่มีพี่น้อง นี่แค่สองเจ็ด สองเจ็ดแล้วก็ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เจ็ด สี่ค่อยแมน สามหกสามเจ็ด สามหกสามเจ็ด หกเจ็ดสองสี่หกแปดเก้าเก้าชุดเด้อ เก้าชุดพี่น้อง ใครไม่กล้าลงทุนก็ผ่านไปก่อนเด้อ สูตรมันแม่นสูตรเคยเข้า เป็นแนวทางพี่น้อง ชอบก็ ลงทุนไม่ชอบก็ไม่ต้องลงทุนผ่านไป บางทีก็มาตรงๆพี่น้องบางทีก็มากลับ มักตัวใดก็ค่อยเอาไปกลับเอาเด้อพี่น้องบนล่างเด้อ สูตรบ่ได้ปักหลักแต่ว่ามันหักมักมาตรงเด้พี่น้องมักมาตรงทั้งบนทั้งล่างมักมาตรง อันนี้ก็สิเน้นให้ติดเจ็ดกับสามแหละพี่น้อง ติดสาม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  ติดเจ็ดติดเจ็ดติดเจ็ด แต่ว่าติดสามกับเจ็ดนี่มันบ่น่ามาน้ำกันโดนโซสิมาน้ำกันพี่น้อง เขาก็เน้นไปซะที่ตัว ตัวตัวใดละบัดนี้ เน้นไปที่ตัวมันบ่มาน้ำกันเนาะ ก็สองเจ็ด ก็สองสาม ศูนย์สาม สามหก หกเจ็ดศูนย์เจ็ดเป็นสิเลยพี่น้อง อันนี้เด่นไปให้ที่ ที่ใดดี ที่ใดดี เด่นไปให้ที่เจ็ดด้วยพี่น้อง โอ้ย อันนี้ไม่ใช่ ไม่เอา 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 แค่นี้แหละพี่น้อง แคปหน้าจอเอาเลยค่ะ เก้าเจ็ดเก้าหก เก้าสามแปดสาม สามห้า สามแปดสามเก้าตรงนี้เนาะ เด่นให้ที่สาม สามกับเจ็ดนั่นแหละพี่น้อง เลือกเอาโลด ติดเจ็ด ติดตัวนี้ติดสาม ตัวนี้ก็ติดสาม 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 ตัวนี้ก็ติดเจ็ด ทั้งนี้ติดเจ็ดพี่น้อง แถวนี้บ่บ่ติดหยัง มองนี่ อ่ะ ก็คลิปไปแค่นี้แหละค่ะ แนวทางค่ะ แนวทาง แนวทางค่ะ ลงให้แนวทางนะคะ ฝากติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จ้า สวัสดีค่ะ เวลาที่ยี่สิบแปดสิงหาจ้ะ